เดี๋ยวผมมาให้ดูสภาพภายในถังนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูสภาพภายในถังหลังจากล้างสนิมนะครับ ว่าต้องล้างใสสะอาดขนาดไหนนะครับ ถึงจะไปขั้นตอน อ่าเคลือบกันสนิมได้นะอ่าใบนี้ ถือว่า ถือว่าได้ละนะครับ ล้างสนิมนะครับ อ่ามีอยู่หลายใบนะที่ที่ลงน้ำยาอยู่นะครับ แต่ละใบนะครับไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละใบผมลงน้ำยาไม่เหมือนกัน น้ำยามันมีตัว ตัวกัดสนิมอ่ากัดสนิมหนักกัดสนิมเบานะครับ อย่างลูกนี้ก็สนิมหนักแต่ว่าด้วยความที่ถังนะครับทำสีมาละ เราต้องลงตัวกัดสนิมเบานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ จะเห็นว่าสนิมลอยนะครับลอยขึ้นมานะปากถังเริ่มขาวแล้วนะครับ ใบนี้นะครับก็ อ่าผมลงน้ำยาไว้ตั้งแต่พร้อมกันกับลูกนี้นะครับ ลูกนี้มีมีรั่วนะครับปะผุนะครับ นะตรงจุดนะ ปะผุนะครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับอ่าใบนี้นะครับสนิมออกหมดละนะครับผมให้ดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าต้องขาวใสขนาดไหนนะครับมันถึงจะเคลือบสนิมเคลือบกันสนิมได้นะไม่งั้นน้ำยามันจะไม่เกาะนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับคืออันนี้เป็นพื้นผิวนะครับ พื้นผิวด้านในนะครับที่หลังจากกัดสนิมนะครับ เห็นไหม อ่าปัญหาหลักของถังน้ำมันนะครับถ้าเราล้างสนิมได้นะ ถ้าเราไม่มีการเคลือบ กันสนิมนะครับ มันจะไร้ประโยชน์ทันทีนะครับเพราะว่า ตัว ที่เรากัดสนิมออกไปเนี่ย นานๆไปนะครับ คือมันจะเกิดสนิมกลับคืนมานะครับถึงเรา ใช้งานนะครับเติมน้ำมันเต็มถังก็เหมือนเดิมนะ อ่าอันนี้คือดูจากสภาพภายนอกนะถังใบนี้นะครับถังใบนี้คือผ่านการ ไม่ได้ใช้งานนานคือทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้แบบว่าสนิมขึ้นแบบทั้งใบนะครับแล้วก็ภายในนะครับสนิมหนามากนะผมใช้เวลากัดสนิมอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์นะลูกนี้นะครับเนื่องจากมันเป็นสนิมที่หนานะครับหนาแบบออกเป็นแผ่นเลยนะ แล้วต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ อ่าใจเย็นๆค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่าอีกใบหนึ่งที่ผมเคลือบเสร็จนะอันนี้ผมให้ดูขั้นตอนที่กัดนะครับกัดสนิมออกนะต้องออกหมดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวต้องทำให้แห้งสนิทนะครับต้องลมเป่าแล้วก็เป็นไปได้ต้องแก๊สเป่านะครับให้ให้มันแห้งสนิทนะครับอย่าให้ อย่าปล่อยให้มันแห้งเองนะครับถ้าเกิดมันแห้งเองอ่าสนิมมันจะขึ้นบางๆมันจะเคลือบไม่ค่อยจะดีนะครับ ประสิทธิภาพการเคลือบภายในถังจะเอาไม่อยู่นะครับ อ่า อันนี้ถือว่าได้เลยนะก็คืออ่าเวลากัดสนิมเนี่ย อ่าที่ที่ลำบากคือเพดานด้านบนนะครับด้านบนเพราะว่าน้ำยาเนี่ยมักจะขึ้นมาไม่ถึงนะครับเวลาเราใส่เข้าไปในเต็มถังเนี่ยน้ำยานะครับมันมักจะไม่ขึ้นมาไม่ถึงเพดานแต่อันนี้คือผมล้วงดูนะครับคือใสสะอาดเลยนะครับก็คือใช้ได้ละนะครับเดี๋ยวผมจะล้างแฟบนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับล้างแฟบให้สะอาดแล้วก็ไปผึ่งแดดไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะใช้ลมเป่าให้แห้งสนิท แล้วก็ไปเคลือบสนิมภายในนะครับถ้าเกิดไม่ผ่านการการการเคลือบสนิมนะครับเอาไม่อยู่นะผมบอกเลยนะ ส่วนอ่า อีกสามใบเนี้ยนะครับคือ อันนี้จะลำบากนิดนึงคืออ่างานทำสีถังมาละนะครับเราต้องอ่าดูแลเรื่องงานถังอ่าเรื่องสีนะครับปัญหาตรงนี้แหละนะครับนะส่วนอีกสองใบอยู่นู่นนะครับคืออันนั้นรั่วทั้งสองใบนะหนักเลยนะใบขาวนะตัดพื้นมานะครับเละเลยอันนั้นหนักนะครับก็เอาไว้ทีหลัง อันนี้คือถังไม่รั่วนะครับผมกำลังลงลงน้ำยาผมลงใหม่อีกสองใบนะครับสองใบนี้นะครับส่วนใบนี้ผมลงพร้อมกันกับใบนี้นะครับแต่ว่าสนิมยังออกไม่หมดเนื่องจาก อ่าสนิมหนักเลยนะลูกนี้หนักเลยนะ แล้วผมลงน้ำยาตัวตัวหนักไม่ได้นะครับมันปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวสีถังจะเสียนะครับนะสีถังมันจะเสียก็เลยต้อง อ่า ขั้นตอนการทำก็ต้องแบบนี้นะครับต้องเฝ้าด้วยนะครับคือมันจะเสียหายถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งนะครับปล่อยทิ้งเลยบางทีกัดสนิมนานเกินไปนะครับ ก็ไม่ดีนะครับบางทีอ่าผมต้องคอยมาดูนะครับแล้วก็มาล้างน้ำอะไรต่างๆนะครับคอยดูแลเรื่องงานสีให้นี่นี่คือความลำบากของถังที่ทำสีมานะครับแต่ถ้าแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะยุ่งยากนะครับคือถังยังไงก็ต้องมีการทำสีนะครับเดี๋ยวอ่าผมจะ อ่าเอาแฟบลงนะครับแฟบลงล้างก่อนอันนี้คือใส่แล้วนะ จากสนิมนะครับสนิมแบบหนักเลยนะอันนี้คือใส่ละนะครับใส่ละนะครับ อ่าหลังจากเคลือบเสร็จก็จะเป็นเหมือนลูกนี้นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเคลือบเสร็จนะครับเป็นสี อ่าเป็นตัวเคลือบกันสนิมโดยตรงนะครับตัวเนี้ยนะครับจะไม่ลอกไม่ร่อนนะครับถ้าโดนน้ำมันนะครับ อ่าตอนนี้ผมนำอ่าน้ำยาตัวนี้นะครับมาเล่นภายนอกแล้วนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับคืออยากจะหยุดสนิมถาวรนะครับก็เลยต้องต้องต้องเล่นหนักขนาดนี้นะครับแล้วก็สีโป๊จะเห็นว่าผมโป๊สีโป๊อีบ็อกซี่นะครับแข็งนะตัวนี้นะขัดมือไม่ได้นะครับต้องขัดเครื่องอย่างเดียวนะครับขัดมือนี่มือแตกนะผมบอกเลยนะผมไม่ได้ ลงสีโป๊เหลืองเหมือนทั่วไปนะครับถ้าเกิดเราเอาแบบสะดวกสบายนะครับลงสีโป๊เหลืองนะครับขัดเบาๆก็อ่าก็เข้ารูปนะครับขัดเบาๆก็ออกละนะครับแต่อันนี้ต้องลงเครื่องอย่างเดียวนะครับเครื่องขัดนะครับถึงจะออกนะอันนี้ผมยังไม่ว่างทำนะครับ อ่าก็ผมทำหลักๆขั้นตอนภายในถังนะ อ่าเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ ใบนี้เพิ่งลงนะครับเพิ่งลงอ่า เช้านี้เองนะครับใบนี้นะพร้อมกับใบนี้นะครับจะเห็นว่าน้ำยาเริ่ม เริ่มทำการกัดสนิมนะครับ อ่า ส่วนใบนี้นะครับ อ่าห้าหกวันละนะครับสนิมจะเห็นว่าลอยขึ้นมานะครับตรงนี้นะปากถังเห็นไหมเนี่ยสนิมนะ อ่ามันมันยังออกไม่หมดนะครับคือ ผมต้องคอยมาเทล้างนะครับ เทอ่าถ่ายน้ำมันออกอ่าถ่ายถ่ายน้ำยาออกแล้วก็อ่าเช็คสภาพภายในนะครับว่าสนิมออกหมดหรือยังนะครับถ้ายังไม่หมดก็ต้องอัดน้ำยาเข้าไปใหม่นะตอนนี้ติดปัญหาอยู่ตรงเพดานนะครับเพดานถังเนี่ย อ่าน้ำยามันขึ้นมาไม่ได้นะครับเนื่องจากถังรุ่นนี้นะครับมีกรวยนะครับกรวยปากถังที่ที่เขากันน้ำมันล้นนะครับ ทำให้เราอัดน้ำยาลงไปเนี่ยที่เห็นนะอัดจนเต็มตรงนี้นะครับ ก็ก็ยังเหมือนเดิมคือมันยังมันยังขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้มันไม่มีช่องอากาศนะครับ ทำให้อากาศมันออกไม่ได้ทำให้น้ำยาเนี่ยมันมากัดสนิมตรงนี้ไม่ได้เนี่ยผมเอามือล้วงดูนะครับเนี่ยยังมีฟองอากาศเห็นไหมดันขึ้นมา อ่าก็ตรงด้านในตรงเนี้ย มันก็ยังมีสนิมอยู่เนี่ยที่ลอยออกมานะครับตรงนี้นะอ่าสนิมตรงนี้แหละพื้นล่างนะครับอ่าพื้นล่างถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมสังเกตสนิมเห็นไหมเนี่ยชัดเลยนะครับเนี่ยสนิมตรงนี้นะครับเป็นสนิมเพดานนะครับเพดานถังที่เริ่มออกมานะครับหลุดลุ่ยออกมานะ ใบนี้ก็พรุ่งนี้น่าจะได้นะพรุ่งนี้น่าจะได้เดี๋ยว เดี๋ยวอ่าบ่ายนี้ครับช่วงเย็นเนี่ยผมจะลงใบนี้นะครับใบนี้เลยนะคือใบไหนที่อ่ามันทำได้ก่อนนะครับก็จะทำไปก่อน เนื่องจากปัจจัยแต่ละใบไม่เหมือนกันนะครับ ผมให้ดูนะครับว่าขั้นตอนนะครับมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ อ่าสำหรับท่านที่ไม่เข้าใจเรื่องทำถังนะครับนะ อ่าบางท่านนะครับบอกว่าผมรับทำอยู่ลูกละแปดร้อย เป็นไปไม่ได้นะครับคือผมไม่เคยประกาศแล้วก็ไม่เคยแจ้งราคาลูกละแปดร้อยเลยนะมันทำไม่ได้นะครับอ่าใช้เวลาเป็นอาทิตย์เนี่ย อ่าแล้วก็ค่าน้ำยาค่าล้างเคลือบเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับไม่มีใครทำนะครับ อ่าผมเริ่มต้นที่ลูกละพันห้านะครับ ล้างและเคลือบภายในนะแต่ถ้าเคลือบภายนอกนะครับเพิ่มห้าร้อยบาทนะครับอ่ากันสนิมนะครับเนี่ยสนิมจะเห็นว่าของเดิมถังใบนี้ไม่ได้ใช้งานแต่ว่ามีการลงสีรองพื้นนะครับเพื่อเก็บถังไว้นะครับแต่มันก็จะเอาไม่อยู่นะเห็นไหมสนิมจะผุดขึ้นมาแต่ถ้าเราใช้น้ำยาตัวที่ผมใช้เคลือบภายในนะครับมาเคลือบภายนอกนะครับก็จะเพิ่มห้าร้อยบาทก็คือล้างเคลือบภายในภายนอกกับ สองพัน นะครับถูกกว่านี้ไปหาวิธีการทำเอาเองนะครับไม่รับทำนะครับ คือมันเป็นงานที่เสียเวลานะครับ อ่าอย่างเนี้ยผมใช้เวลาอยู่น่าจะหกวันแล้วนะที่ที่ผมเล่นถังน้ำมันอ่าสองใบนี่นะสองใบแล้วก็วันนี้มันลงอีกสองนะ คือปัญหาเรื่องสนิมนะครับเราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้นะครับถ้าเราแก้ปัญหาสนิมตรงนี้ไม่ได้นะก็จบนะครับเรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึงนะเห็นไหมเริ่มใสแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป อัดลมนะครับให้แห้งนะครับ อ่าขั้นตอนมันเยอะนะครับคือวิธีการอย่างอย่างก่อนที่เราจะไปเคลือบสนิมเนี่ย เคลือบน้ำยาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไปปล่อยให้ถังมันแห้งเองนะครับถ้าเราปล่อยให้มันแห้งเองสนิมมันจะขึ้นบางๆนะครับเป็นฝุ่นแดงๆขึ้นมานะครับไอ้ตัวนั้นละถ้าเราไปเคลือบทับนะ มันร่อนนะครับผมบอกให้เลยนะมันมันลอกมันร่อนนะเราต้องทำให้มันแห้งนะครับไม่ใช่ปล่อยให้มันแห้งเองอันนี้ผมล้วงดูเพดานถังถือว่าโอเคนะครับ อ่าเนี่ยตรงตะเข็บถือว่าใช้ได้เลยนะครับตะเข็บนี่ถือว่า อ่าขาวใสเลยนะลื่นเลยนะครับลื่นมือเลยนะครับ อ่าแต่ว่าใบ ใบนั้นนะครับผมล้วงดูนะครับก็ยังมีสนิมอยู่ตรงเพดานถังตรงตะเข็บนะครับ นิดเดียวนะครับตรงตะเข็บตรงนี้นะครับน้ำยามันขึ้นมาไม่ได้นะ น้ำยาเราเราไล่ฟองอากาศไม่ได้ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะครับต้องคอยเติมนะครับต้องคอยเติมคือน้ำยาเนี่ยผมก็ไม่รู้มันระเหยหรือมันไปไหนนะถังมันไม่ได้รั่วนะแต่มันคอยยุบตัวลงไปนะครับต้องคอยเติมนะครับต้องคอยคอยเติมเรื่อยๆ อ่าจะเห็นว่าเห็นไหมมันจะมีฟองอากาศผุดขึ้นมาเรื่อยนะครับอ่า แต่ว่าน้ำยาเนี่ยมีหลายคนถามนะครับผมใช้กรดเกลือเปล่าผมไม่ได้ใช้นะเนี่ยผมมือจุ่มได้เลยนะเห็นไหมมันเป็นน้ำยาล้างถังโดยตรงเห็นไหมมันโดนสีได้นะครับไม่เป็นไรนะแต่ถ้ากรดเกลือไม่ได้นะครับ ก็ อ่าขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับอ่าถ้าใครไม่เข้าใจนะครับก็ มันมันทำถูกกว่านี้มันทำไม่ได้นะครับคืองานผมก็เยอะแล้วก็ผมก็พยายามหาเวลามาทำให้นะครับ ตัวน้ำยาเนี่ยก็ กินค่าแรงเราไปครึ่งนึงละนะครับมันมันก็ไม่ได้ว่าคุ้มแต่ว่าไอ้ที่ผมทำให้ส่วนใหญ่จะเป็นงานบิ้วในร้านนะคือเป็นงานเหตุบังคับนะครับที่ต้องทำนะครับไม่งั้นทำรถจบออกไปนะครับก็มีปัญหาเรื่องสนิมอยู่ดีนะครับแล้วก็เกิดปัญหาวันข้างหน้าอ่าน้ำมันท่วมก๊อกนะครับ ปิดไม่อยู่ก็คือสนิมถังนี่นะครับตัวปัญหานะแล้วก็ตัวก๊อกน้ำมันก็ลูกยางเสียหายนะครับ ส่วนตัว อ่าคาบูนะครับเดี๋ยวก็ไหลตูดนะครับก็เป็นปัญหานะครับ แล้วบางคันสตาร์ทไม่ติดเลยก็ว่าได้นะคือมันเป็นปัญหาเรื่องถังเราต้องแก้ ต้นต้นเรื่องนะครับต้นเหตุนะครับ ถือว่าโอเคนะครับขาวใสแล้วนะครับ บางคนบางคนไม่เคยล้างสนิมจะมองว่าแบบนี้ยังไม่ขาวนะครับอันนี้คือเป็นพื้นเหล็กนะครับพื้นพื้นเหล็กเลยนะพื้นถังเลยนะ พื้นถังที่ที่สนิมออกหมดละ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะว่าสนิมมันเป็นยังไงนะคือสนิมมันก็คือหนาเลยนะครับสนิมแดงเลยนะครับหลังจากกลับสนิมเสร็จรั่วนะครับตรงนี้รั่วนะผมก็ปะผุนะครับปะผุเพิ่มนะจุดอื่นตอนนี้ก็ยังไม่รั่วนะจุดนี้ผมปะเสร็จละคือของเดิมมันรั่วมาอยู่แล้วนะครับมีร่องรอยปะมาก็คือปะด้วยทองเหลืองนะครับปะมานะครับก็ผมก็มาซ้ำหลังจากที่ อ่ากัดสนิมไปนะครับประมาณ สามสี่ วันครับอ่าเริ่มมีซึมลงมาผมก็มากัดซ้ำนะครับ ถ้าเราไม่ไม่เคลือบนะครับไอ้ตรงจุดที่เราปะเนี่ยวันหน้าเดี๋ยวมันก็เป็นตามดนะครับคือไอ้ตัว น้ำมันนะครับ ยังไงมันก็เป็นสารเคมีนะครับมันก็กัดสนิมนะครับกัดถังน้ำมันกัดเหล็กนะครับนะ เดี๋ยวผมเคลือบเสร็จล้างล้างเคลือบเสร็จนะครับเคลือบเสร็จแล้วนะอ่าว่างๆถึงจะมาทำภายนอกนะครับก็เดี๋ยวจะมาลงภายนอกอีกรอบนึงนะครับคือขัดให้ขาวนะครับขาวใส่แล้วก็มาลงอ่าเคลือบภายนอกนะครับก่อนจะไปขั้นตอนทำสีต่อไปนะ ใบนี้ก็จะเป็นงานบิ้วนะครับทั้งคันนะครับ อ่าใบนี้เป็นงานบิ้วทั้งคันถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นงานที่อยู่ดีๆส่งถังน้ำมันมาทำนะผมบอกเลยนานนะ อ่านานนะครับก็ ปัจจัยหลักงานตอนนี้ผมเร่งงานบิ้วนะครับในร้านพยายามเอาออกนะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่ไม่สะดวกนะครับ หรือว่ามองว่าแพงเกินไปก็ต้องไปหาวิธีการจัดการเอาเองนะครับซึ่งมันเป็นปัญหาต้นเรื่องของรถโบราณนะครับนะ อ่าเดี๋ยวเล่นใบนี้พรุ่งนี้น่าจะเล่นใบนั้นนะครับน่าจะได้นะครับส่วนอีกสองใบนะครับต้องดูอาการไปก่อนครับแล้วก็อีกสองใบนู้นนะครับรั่วนะครับหนักเลยนะทั้งตัดพื้นมาทั้งทั้งรั่วนะครับหนักเลยแล้วต้องทำสีนะครับสองใบก็เลยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ